สวัสดีชาวสิงห์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 30 พฤศจิกายนนะคะ คุณได้ราชินีถือถ้วยกลับหัว ส่วนเขาได้ 5 เหรียญกลับหัว วันนี้อาจจะมีการผิดหวังนะคะ หรือว่าการได้รับผลประโยชน์อะไรบางอย่างนะคะ ที่คาดหวังไว้เนี่ยแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ เรื่องงานนะคะ เรื่องการเงิน ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ต้องระวังนะคะ คุณจะอารมณ์อ่อนไหว sensitive แล้วก็อาจจะหงุดหงิดง่ายนะคะ อารมณ์เหวี่ยงวีนได้ง่ายนะ ก็ต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีนะคะ แฟนได้ 5 เหรียญกลับหัว วันนี้ก็เขาเจอกับปัญหาเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าต้องต่อสู้กับปัญหานะคะ ตัวคนเดียวนะ รู้สึก alone นะคะเมย์มองว่าถ้าคุยกันเรื่องซีเรียสเนี่ยวันนี้มีปัญหาแน่นอน ดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าอยู่ห่างๆกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวใจเย็นทั้งคู่แล้วค่อยมาคุย มันมีพลังงาน unlikely ขึ้นมาด้วย คือโอกาสจะเข้าใจผิดกันในวันนี้มีสูงมากนะ ดังนั้นหลีกเลี่ยงดีกว่านะคะ มี keep an open mind นะคะ ต้องเปิดใจให้กว้างนะคะ อย่าไปแบบ sensitive มากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าในวันนี้อาจจะมีเรื่องทำให้เราร้อนใจได้นะ